สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัส พันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็บูชาอะไรรวย คลิปนี้มีคำตอบ ผมจะบอกว่าการบูชาอะไรรวยเนี่ยการบูชาเป็นเรื่องของความเชื่อ ว่าบูชาเทพอาจจะเป็นพญาครุฑพญานาคหรือจะเป็นพระศิวะหรือท้าวเทศสุวรรณหรืออะไรต่างๆผมจะบอกว่าบูชาอะไรก็ได้ทั้งนั้น ก็ร่ำรวยหมดนะครับผมแต่มันก็จะมีเทพบางองค์ เช่น บางองค์เป็นเทพแห่งการศึกษา บางองค์เป็นเทพแห่งความรัก มันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถามว่าคุณจะบูชาเทพอะไรก็ได้อยู่กับ เทพองค์นั้นจะเป็นเทพด้านไหนๆ นะครับผม ที่ต้องเกี่ยวข้องกับด้านนั้นๆด้วย แต่หัวข้อนี้ชื่อว่า คลิปบูชาอะไรรวย แต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณรู้ข้อนี้นะ คุณบูชาอะไรไม่ใช่แค่เรื่องรวยอย่างเดียว ความรัก สุขภาพ การงาน ความเจริญรุ่งเรืองคุณได้หมด ถ้าคุณรู้ถึงกึนคุณรู้ถึงเคล็ดลับตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นถามว่าคุณบูชาเทพอะไรก็ได้หมด เพียงแต่ว่าข้อแรก คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณบูชาถูกเทพหรือเปล่า ถ้าคุณจะไป บูชากามเทพ สมมตินะ บูชากามเทพ แต่คุณไปขอเรื่องร่ำรวย หรือคุณไปขอเรื่องที่มันไม่ถูกเช่นว่าคุณอาจจะไปขอหวยกับกามเทพ คุณไม่ได้หรอก ถึงแม้คุณจะมีอะไรต่างๆ เพราะว่ามันคนละด้านคนละสายกัน มันคงไม่ถูกกันนะ เพราะว่าเขาถนัดอย่างหนึ่งผมจะบอกอย่างหนึ่งบางคนไม่เชื่อนะ บางคนไม่เชื่อแม้แต่ การที่มันแต่ความจริงผมจะบอกว่าคนที่เปิดมาดูผมหรือว่าคนที่ติดตามผมเนี่ยต้องมีความเชื่อในสิ่งเหล่านี้ในระดับใดระดับหนึ่ง แต่บางคนไม่เชื่อเลยก็มีเหมือนกัน ที่แต่ผมเชื่อว่าคนที่ไม่เชื่อเลย ก็คงยากที่จะมา อะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่า มันอยู่ที่ว่าความเชื่อด้วยผมใช้คำนี้ เพราะฉะนั้นถามว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะต้องเชื่อมันถึงมี มันอยู่ที่ความเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมจะบอกว่า เป็น เรื่องเกี่ยวข้องกับความเชื่อ เพราะฉะนั้นถามว่าข้อที่สองที่ผมจะพูด ก็คือเรื่องแรงศรัทธากับความเชื่อมั่น เป็นสิ่งสำคัญ ผมพูดข้อที่สองเลยนะ เพราะว่าข้อที่หนึ่งที่ผมจะพูดในท้ายสุดเนี่ย มันไม่พูดดีกว่า ไม่พูดดีกว่า แต่ผมจะบอกว่าแรงศรัทธากับความเชื่อมั่นนี่สำคัญ ผมจะบอกว่าถ้าคุณมีข้อที่หนึ่งคุณไป บูชา เทพไฉสิงเอี้ยะแล้วคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะร่ำรวยมาก เชื่อไปก่อนแบบคุณรู้ว่าคุณจะต้องร่ำรวยแน่นอน แล้วคุณก็มีความปรารถนาที่ว่าโอ๊ย ร่ำรวยแล้ว ฉันจะเอาเงินไปทำอะไร เช่นจะไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปช่วยเหลือ เด็กช่วยเหลือ วัดหรือว่าอะไรอย่างนี้ หรือบางทีคุณก็จะเอาเงินนั้นไปเลี้ยงพ่อแม่ ในก็คือเอาเงินไปใช้สิ่งที่ดีอะไรอย่างนี้ก็แล้วกัน ก็คือเงินนั้นต้องเป็นเงินที่ สมมติคุณไปขอแล้วคุณได้มาแล้วเอาเงินนั้นไป ไม่ใช่ว่าคุณได้เงินมาแล้วคุณเอาไปทำสิ่งที่มันเลวทรามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ work อ่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าเงินที่ได้มาจากนั้นเนี่ยแล้วคุณต้องเป็นคนที่เอาเงินนั้นไปทำสิ่งที่ดี ไม่ใช่ว่าคุณไปไหว้ไฉสิงเอี้ยะแล้วคุณ ได้เงินมาจริงแต่พื้นเพหรือว่าอะไรต่างๆคุณเป็นคนธุรกิจสีเทา แต่ถามว่าธุรกิจสีเทาบางทีมันก็ได้นะแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะหมดไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน นะครับผมมันก็ไม่ดีหรือชีวิตคุณต้องมีอะไรที่มันไม่ดีแหละมันต้องมีการที่แบบว่ายุ่งยากมากเรื่อง เพราะฉะนั้นถามว่าการไหว้การอะไรพวกนี้มันมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่จริงเพียงแต่คุณต้องมีความเชื่ออยู่ด้วย นะครับผมมันมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่จริงเพราะฉะนั้นอย่างที่สองคือแรงศรัทธาและความเชื่อมั่น ถ้าคุณมี trust ในเทพคืออะไร trust ในเทพ ก็คือความศรัทธาและความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าและ ชัดเจนจริงอย่างเช่นเห็นเป็นภาพเลยบางทีเวลาคุณขอนะ หรือว่าคุณที่บูชาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณ เล่นๆน่ะทำเป็นแบบ ไม่ชัดเจนไม่อะไรอย่างเงี้ยแบบคุณไม่เชื่อเลยแล้วคุณก็ไหว้ไปอย่างนั้นแหละคุณก็บูชาไปอย่างนั้นบางทีมันก็สิ่งที่ได้มันก็อย่างนั้นด้วยคุณจะต้องบูชาอย่างจริงจังและชัดเจน ผมจะว่าในสมัยก่อนนี่มีคนบูชาเทพแบบยอมถวาย พลีกายให้กับเทพเลยก็มีเหมือนกันแต่สมัยนี้มันย่อมเยาลงมาแล้วแค่ถามว่าเขาได้ไหมเขาก็ได้จริงๆเพราะเขาเป็นคนที่ทุ่มเทจริงๆแต่สมัยเนี้ยผมจะบอกว่าการที่ทำแบบนั้นมันก็ออกจะเกินไปนะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าความ สมัยก่อนเราพูดก่อนว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นเพราะเป็นการแสดงออกถึงว่าความเชื่อมั่นความศรัทธาอย่างแรงกล้าแม้แต่พระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าเวลาที่พระพุทธเจ้าจะ เชื่ออะไรสักอย่างนึงเนี่ยพระพุทธเจ้าตั้งมั่นแบบสุดๆนี่แหละสิ่งที่ผมจะบอกเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเชื่อมั่นว่าจะทำอะไรสักอย่างผมจะบอกว่าเชื่อเต็มที่ไปเลยแต่ว่าขอให้ ยึดมั่นในทางสายกลางด้วย มาข้อที่3ผมจะบอกความชัดเจนของความปรารถนา ไม่ใช่ว่าคุณมีความปรารถนาว่าอยากจะได้100 ล้าน อยากจะมีหุ่นที่แสนดี หุ่นสุภาพพร้อมเพรียว แต่ความจริงแล้ว ในใจลึกๆอ่ะ คุณไม่ได้อยากได้เลย หรือว่าคุณกลัวที่จะมาได้มันจริงๆลึกๆ เพราะจิตใต้สำนึกคุณไม่ตอบรับ ตรงนี้ก็ไม่ work เพราะว่าในใจหนึ่งเนี่ยคุณอยากจะได้ก็คือได้แต่ปาก อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะ คือได้แต่ปากหมายถึงว่าอยากจะได้100 ล้าน แต่ความจริงแล้วจิตใต้สำนึกลึกๆจริงนะ คุณนะ ลันลากับมันมากเลย คุณแบบว่าไม่ได้จริงจังอะไรกับมันมากเลย แบบได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ดีอะไรยังไง แบบคุณไม่ได้แบบ โอเคกับมันเลยอ่ะ คุณแบบว่าคือการกระทำบางคนก็สวนทางด้วยนะ อย่างเช่นว่าอยากได้100 ล้าน คุณต้องไปทำยังไง ทำยังไง มีการวางแผนยังไง อย่างน้อยลงมือทำหน่อยก็ดี แต่คุณนั่งนั่งนอนนอน มันก็ไม่เกิด คุณคิดว่าการที่คุณนอนฝัน แม้แต่การซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง คุณยังไม่ซื้อเลย บางคนซื้อใบเดียวแล้วก็นอน เอามานอนฝัน แม้แต่การตรวจเช็คคุณยังลืมดูเลย แบบไม่ได้จริงจังอะไรกับมันมาก แล้วอย่างนี้เทพจะอยากประทานให้คุณเหรอ หรือบางทีการที่คุณถวายเงินให้กับวัด เพื่อก็คือไปบูชาเทพแล้วก็ต้องมีการถวายค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย บางที ให้100แล้วก็ขอมั่วๆ อย่างเช่นว่าขอให้ฉันอย่างงู้นขอให้ฉันอย่างนี้ขอแบบ โอ้โหเป็น100อย่าง แต่ถวาย100แล้วก็บอกว่าฉันน่ะเงินไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกมันอยู่ที่อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ก็บอกว่าฉันพอใจจ่ายเท่านี้อะไรยังไงแล้วก็อ้างไปเรื่อย นี่แหละ ถึงบอกว่าความชัดเจน ของแรงปรารถนามันไม่มี ถ้าคุณศรัทธาและคุณปรารถนาอย่างแรงกล้าพอนะ คุณต้องทำ แล้วก็คิด แล้วทุกอย่างมันต้องไปในทางเดียวกันหมด อันนี้พอเข้าใจนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่างสุดท้ายนี่ก็สำคัญ แต่ผมจะบอกว่าข้อที่สำคัญที่สุดนะ คือข้อ2 คือแรงศรัทธาและความเชื่อมั่น นี่คือสิ่งสำคัญ ถ้าคุณไม่ trust ในเทพ คุณไม่มีความศรัทธาเลยเนี่ย ต่อให้เทพองค์ไหนก็ไม่ work ใช้คำนี้ เพราะฉะนั้นถามว่ากุศลที่ทำมาคือข้อ4 ปฏิบัติตนให้อยู่ในธรรม ถามว่า ถ้าคุณเป็นพระเจ้านะ ถ้าคุณเป็นเทพ คุณอยากจะให้ พร หรือว่าอยากจะให้สิ่งดีๆ หรืออยากจะให้เงิน100 ล้าน หรือว่าอยากจะให้ใคร ให้เงินกับใครเนี่ย ที่อยู่ใน ประพฤติชั่ว ทำสิ่งที่ไม่ดี พูดโกหกเป็นประจำ ทำสิ่งที่แบบไม่ไหวเลยแม้กระทั่งการปฏิบัติตัวยังดูเลวดูทรามกับตัวเทพที่ ให้พรไหม บางทีมาถึงก็ทำตัวกลาง นิสัยไม่ดี บางทีรังแกสัตว์ บางทีไปแม้แต่พ่อแม่ยังไม่เคารพ มันก็มีเหมือนกัน มันมีคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณกุศลก็ไม่ได้ แล้วก็การปฏิบัติตนในธรรมยังไม่มี ไม่มีคุณธรรมนี่คือแบบแย่สุดๆนะบางคนถ้าเกิดมีจริยธรรมหน่อยหนึ่งเขาก็ร่ำรวยในระดับหนึ่งแต่ถามว่าถ้าคุณมีแบบที่ผมว่าเนี่ยมีจริยธรรมมีอะไรต่างๆเนี่ยบางทีไม่ต้องขอเทพเลยไม่ต้องอะไรต่างๆเลยไม่ต้องบูชาเทพเลยด้วยคุณก็สามารถร่ำรวยในระดับหนึ่งได้แล้วอย่างหนึ่งคือบางทีอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยอาจจะแค่ทำงานตั้งใจทำงานก็เขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเขาก็สามารถร่ำรวยในระดับที่ สูงๆได้เทพเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวและช่วยได้ในบางเวลาถ้าถามว่าคุณมีบุญถึงพร้อมเวลาประจวบเหมาะแล้วก็ทุกอย่างโอเคดวงมา ผมจะบอกว่าคุณก็ต้องร่ำรวยอยู่แล้วแหละผมใช้คำนี้นะ เพราะฉะนั้นถามว่าบูชาอะไรรวยคุณศรัทธาเทพองค์ใดบูชาเทพองค์ใดคุณเชื่อมั่นสุดๆแต่ว่าต้องถูกเทพด้วยอย่างเช่นว่าอย่างที่ผมบอกไงบูชากามเทพคุณก็ต้องไปด้านความรักบูชาพระศิวะคุณก็ต้องอีกด้านหนึ่งแต่ถ้าคุณบูชาไฉสิงเอี้ยหรือบูชาเทพกวนอู คุณอาจจะต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยคุณเชื่อมั่นทัศในเทพองค์นั้นหรือเปล่านั่นแหละ ต่อไปก็ผมก็จบบูชา อะไรรวยมีคลิปนี้มีคำตอบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีก็เป็นโค้ชด้วยแหละก็ใครต้องการโค้ชหรือดูลายมือพี่ซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีท้า26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม หรือจะเป็น Line OA ก็ได้ Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิปผมมี2ช่องทาง Line ID ท้า26กับ Line OA ทารัตไอ้ Line OA นะครับผมมีลิงก์ไว้ด้านล่าง ก็ ผมเริ่มทำ Line OA แล้วก็ใครที่ต้องการทักมาเป็นเพื่อนใน Line OA หรือว่าจะเป็นติดตาม Line OA ก็ติดต่อทักมาได้แล้วก็ ดูหมอดูลายดูลายมือพี่ซีใน Line OA ได้ก็ จดเป็นเพื่อนกดติดตามได้นะครับผมเพื่อไม่พลาดข่าวสารหรืออะไรดีๆใหม่ๆที่จะมาดูใน Line OA ก็ ตอนคือสักวันไลน์ท้าส่งหกมันต้องเต็มแต่ตอนนี้ยังรับอยู่นะครับผมก็เป็นเพื่อนหรือติดต่ออะไรมาได้ก็ กดเป็นเพื่อนใน LA อะไรต่างๆได้ก็สักวันมันต้องเต็มตอนนี้ผมเลยเริ่มมาทำ Line OA ก็กดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line OA ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนหรือจะมาดูก็ได้ วิธีการดูผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์หรือ Line OA ก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ไม่ อัดเสียงอะไรนะผมดูสดๆผ่านทางไลน์ก็ผมเต็มที่คุณผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็เต็มที่สดๆแบบว่า เต็มที่คุณนะครับผมก็มีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับผม ก็มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีลายมือพี่ซิงโหงวเฮ้งตัวเลขแบบจุใจไฟกระพริบแบบว่าเป็นแบบ VIP ใครที่ต้องการมา VIP ที่สำนักงานก็มาได้นะครับผมแบบที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้กับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีสำนักงานที่1ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงาน นะครับผมใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมีหลายคนที่เป็นคนใหญ่ๆคนโตๆคนดังๆหรือพวก CEO ใหญ่ๆโตๆพวกดาราศิลปินคนใหญ่คนโตมากมายหรือคนที่มีปัญหาทางธุรกิจจริงๆคนที่ต้องการให้ชีวิตธุรกิจแบบก้าวกระโดดเติบโตแบบก้าวกระโดดหรือคนที่เป็น มีแบบว่า ต้องการพัฒนาชีวิตจริงๆอ่ะเขาจะมาที่สำนักงานอะไรต่างๆ ที่แบบว่าต้องการที่จะยกระดับชีวิตแบบก้าวกระโดดเนี่ยจะมาที่สำนักงาน เพราะมันเห็นตัวเป็นๆสามารถ คุยโต้ตอบอะไรกันได้แบบเป็นๆแล้วก็ดูดวงแบบ เปิดไพ่ชุดใหญ่ได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ดูโหงวเฮ้งดูอะไรมันจะเห็นกันเป็นๆเลยนะครับผมก็ที่สำนักงานก็ใครที่สะดวกมาที่สำนักงานก็แนะนำให้มา แล้วส่วนมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานคือธรรมดา ก็ใครที่ยังไม่สะดวกแบบ VIP ก็มาแบบ ธรรมดาก่อนได้ที่สำนักงานเหมือนกัน เพราะสำนักงานราคามันจะค่อนข้างขอบอกตรงว่าค่อนข้างสูงนะครับแบบที่ VIP ก็ถ้าธรรมดาก็จะราคาย่อมเยามา ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ